ครับก็สวัสดีครับ พอดีวันนี้ ค้นห้องนะครับก็ไปเจอนวัตกรรมที่เคย ทำตั้งแต่ปี 6162 นะครับ เป็นเครื่อง ตีตะกร้อนะครับ น้องก็ได้เอาออกมาปัดฝุ่น เคาะฝุ่นนะครับ ทาสีลงสีใหม่ นะครับ ก็เลย คิดถึงสมัยนั้นนะครับ ก็เลยขออนุญาตรีวิว นะครับเพื่อให้ FC ทุกท่านได้ ติดตามแล้วก็ได้ดูนวัตกรรมนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเครื่อง ตีลูกตะกร้อนะครับ ใช้สอนในรายวิชาเซปักตะกร้อนะครับ ทักษะ ข้างเท้าด้านในนะครับการเปิดและการตั้งลูกนะครับการรับและการตั้งลูก นะครับ ก็สามารถบูรณาการใส่ทักษะอื่นได้นะครับ ก็ได้ทำขึ้นมาออกแบบนะครับโดย นายช่างที่ ช่วยก็คือ พ่อน้อยนะครับ ช่างเชื่อมช่างไฟก็คือตาสิทธิ์นะครับ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญ ที่เชี่ยวชาญทางพละศึกษาได้มาดูด้วยกันทั้ง5ท่านแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญทางโครงล่างนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับที่ช่วยสร้างนะครับ จากการผลิตขึ้นมานี่ก็ ใช้ในการสอนนะครับ ก็เด็กๆก็สนใจนะครับ วัตถุประสงค์ก็ไม่มีอะไรมากครับ หาวิธีการให้เด็กอยากมาเล่นกีฬาเซปักตะกร้อนะครับ ก็ประสบผลสำเร็จนะครับในช่วงนั้นนะครับก็ ทำให้ ได้เหรียญหลายเหรียญด้วยกันนะครับตั้งแต่ปี 58 59 61 62 มานะครับ ก็มีปี 62 นะครับไม่มีเหรียญกับเพื่อนนะครับ เพราะว่าเด็กรุ่นแรกๆก็จบไปนะครับ อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมนะครับ ก็ อาจจะทำกระตุ้นให้นักเรียนได้ อยากมาเล่นตะกร้อนะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับ เวลาเราเอามา ตั้งโชว์ตอนไหนเด็กก็เต็มนะครับเต็มแล้วเราก็ดูพื้นฐานเด็ก ดูทักษะนะครับ เราก็คัดตัวแล้วเราก็เอามาฝึกนะครับปัจจุบันก็มีอยู่ 2-3 คนนะครับที่กำลังฝึกอยู่ป.5 ป.4 มี1คนนะครับ ปีนี้ก็ได้ฝึกนะครับแล้วก็พอดีน้องเอาออกมาผมก็ เจอพอดีก็เลย รีวิวไว้หน่อย นะครับ มาดูส่วนประกอบของมันครับก็มีเหล็ก เหลี่ยมเหล็กกลมนะครับเนี่ยเหล็กเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเหล็ก นะครับทำเป็นโครงล่าง สูงประมาณเมตรกว่านะครับกว้างประมาณสัก ประมาณ50 เซนนะครับ แล้วก็มี มอเตอร์นะครับมอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์เก่า ปั๊มลมนะครับ ก็แกนกลางมันเสียนะครับ นะ แกนกลางมันเสียเราก็ซ่อมนะครับมอเตอร์เก่าสายพานนะครับ ทดรอบนะครับจาก1,000 รอบมาเป็น200 รอบนะครับ มันมี12 นิ้ว14 นิ้วนะครับ แล้วก็มา7แล้วก็มา4มา3มา4นะครับ ทดลงนะครับ ทดต่ำเท่าไหร่ยิ่งการตี นะครับใช้หมุนตีนะครับตีตรงนี้นะครับ ลูกตะกร้อก็จะลงตรงนี้นะครับ ลูกตะกร้อลงตรงนี้ เนี่ยนะครับ แล้วก็จะตีออกไปนะครับ ระยะการส่งลูกนะครับ ไม่เกิน3 เมตรนะครับ ตัวนี้หน้านี้จะไม่เกิน3 เมตรนะครับแต่มีอีกตัวหนึ่งนะครับระยะทดต่ำกว่านี้2 นิ้วตัวนี้2 นิ้วตัวนี้ นะครับ2 นิ้ว ระยะการตีไม่เกินเมตรนะครับเป็นการฝึก ลักษณะข้างเท้าได้นะครับ นี่ก็คือ ที่ใช้ นะครับนวัตกรรมนะครับ ผลจากการ สร้างตัวนี้นะครับเครื่องตีลูกตะกร้อตัวนี้ก็ รางวัล ระดับเทศบาลก็ได้ชนะเลิศ นะครับ แล้วก็ไปที่ระดับภาคก็ได้ชนะเลิศระดับทองนะครับ ได้เป็นตัวแทนภาคไปร่วมแข่งระดับประเทศ ที่ภูเก็ตนะครับ ก็ได้รางวัล ชมเชยนะครับชมเชยอันดับหนึ่งมานะครับ พูดง่ายๆก็คือที่4นั่นแหละครับ เขาจะเอาอยู่6 รางวัลนะครับ ก็ อาจจะเป็นเพราะ วันนั้นผมเอาไปตั้งในห้องนะครับ เขาเลยมองไม่เห็นชัดนะครับ แล้วก็ไม่มีเด็กสาธิตด้วยนะครับ ถ้าผมเอามาตั้งที่สนามนะครับ แล้วมีเด็กสาธิตด้วยไม่แน่อาจจะติดอันดับหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ได้ มีประสบการณ์ในการทำนวัตกรรมนะครับทางพละนะครับ ใครที่ เห็นคลิปนี้แล้วก็อยากเอาไปเป็นแนวนะครับก็สามารถเอาไปได้นะครับไม่หวงนะครับ เราไปบูรณาการใส่วอลเลย์บอลก็ได้ครับการตั้งลูก การ under มือล่างนะครับ บูรณาการฟุตบอลก็ได้นะครับกีฬาอื่นๆได้นะครับ ไปบูรณาการได้นะครับเพิ่มกลไกเข้ามาอีกนะครับ การที่จะพัฒนาต่อไปก็จะทำให้มัน ให้ตีอัตโนมัตินะครับลูกลงมาตีอัตโนมัตินะครับ ก็คิดไว้แล้วล่ะนะครับก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะต่อ นะครับเข้าไปอีกนะครับแบบอัตโนมัติบังคับแบบหุ่นยนต์เลยนะครับติดล้อใส่ นะครับ บังคับวิทยุนะครับ ตีในสนามนะครับ อนาคตข้างหน้านะครับเราจะทำนะครับ ก็ รีวิวให้ดูนะครับ ในเรื่องของนวัตกรรมเครื่องตีกีฬาเซปักตะกร้อนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ใน ลองต่อคลิปต่อไปช็อตต่อไปนะครับฉากต่อไปครับ ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับ ครับ สวัสดีครับ